ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ พ่อ เป็นไงพ่อ อ่างวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าพ่อ
ถูกหวย
ถูก
ซื้อแค่สิบบาทเอง
จ้า
ครับ
พ่อพ่อฝันได้เนี่ย
ฝัน ปู่องค์ดำ นักราชเป็นแกก็บอกว่าเออ แกไปเนี่ยเหมือน ร้องเหมือนงูเห่านะ
โอ้
ยังฮู้ฮู้ออกมา
ฟู่ฟู่ออกมาเลย
เออฮู้ฮู้ออกมาคราวนี้ผมก็เลยว่า
ค่ะ
ให้มาจับ ไข่ ที่หม้อนั่นแหละมาร่วมกับ
อืม มาล้วงไข่ที่หม้อ
ร้าน ร่วมไข่ที่หม้อ
ค่ะ
อันดับแรกผมก็ได้จับ สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดเนี่ย
อันนี้
มาร่วมไข่
งวด งวดงวด
จับเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ คราวนี้เขาลองดูสองตัวหลานก็บอกว่าเออสองตัว
อืม
สองตัวแล้วก็ เก้าห้า
อืมอืมอืม
เก้าห้าครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้พ่อพ่อจับได้ล้วงได้
ครับ ครับ ลองไปจับดู
พ่อฝันแล้วก็มาจับเมื่อเช้านี้ค่ะ
ครับฝันเมื่อคืน
พ่อคานเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาการนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
บอกว่าปู
มาทำพิธีตอนนี้ให้แกก็
ค่ะ ค่ะ
หลวงตาเนี่ยแหละก็เลยบอกเออข้อความฝัน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออ ลองมาจับล้วงไข่ดูดิมันจะถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้งวดก่อนก็ถูกนะ
ค่ะ
งวดก่อนที่ออกอะไรไอ้ ที่ผ่านมานะ
ที่สองใช่ไหมพ่อ
สี่สอง
เออท้ายลอตเตอรี่
ก็ถูก เมียผมว่าไม่ไม่มีทางเอาไปดูที่สี่บาทนะลองดูที่เขาก็ถูก
สองตัว ค่ะ
ค่ะเขาก็ถูก
อืม
ถูก
ค่ะ
ทีนี้ มาฝันตรงนี้แหละเนี่ย มาทำศาลตรงนี้แหละ
ค่ะ
ตาจุดนเขาไปเรียกมาเขาเรียกว่าโอ้
อืม
มีตาเนี่ยแหละไปทำดูที่เอาตรงนี้เนี่ยตรงนี้
จ้า จ้า
สุดก่อนผมก็ลงลงได้ตรงนี้แหละก็เลยบอกว่าเอาให้ลงให้พ่อพ่อศาลตัวนี้นะเอาตรงนี้ที่ที่บ่อนี่แหละ
ค่ะ
เคยทำเคยบอกเรื่อยอยู่เคยบอกว่าเอาตรงนี้แหละที่บ่อนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็ มีแค่นี้แหละครับ
พ่อมาทำเนาะไปเชิญพ่อไปทางนู้นไปทางศาลค่ะ ค่ะไปทางศาลค่ะ
ผมทำใหม่เนาะ
ค่ะ โอ้อันนี้พ่อคานนะคะมาทำ ค่ะ ศาลแต่ตั้งศาลใหม่ให้ปู่องค์ดำเซียนสิริจันทรานาคราชนะคะ อ่าป้าทิพย์ Channel นะคะ
ก่อน
มาถ่ายทำค่ะ มาค่ะ
ตรงนี้ ตรงนั้นเลย
ค่ะ
แต่ก่อนผมเคยมาลงเนาะ
ค่ะ
มาลงว่าเออ จะให้ ศาลปู่องค์ดำให้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ครับเคยมาลงได้นะ
ค่ะ
ให้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยเจ้าที่เจ้าที่เขามันแรงนะแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แรง
ค่ะ
ผลักดันผมหงายท้องเลยแหละ
โอ้ผัก หงายท้องเลย
ครับ
ค่ะโอ้ท่านผู้ชมไม่ใช่ธรรมดาค่ะ
ที่เจ้าของที่ตรงนี้ก็แรง
ค่ะ
แรงครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าโอ้ ก็เรื่องจริงเนาะ
ค่ะ
ผมก็บอกอย่างนี้ ทีนี้ พูดก่อนนั่นแหละที่มาลงกันตรงนี้
ค่ะ
แต่ไม่รู้ได้เลขอะไรนะแต่ถูกส่วนนะงวดที่ที่ผ่านมาหลายหลายแต่เดือนแล้วแหละ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีกายนู่นแหละ
อืม
แต่แต่มันยังไม่มั่งตรงนี้ออกหรือตรงนี้ออก
ค่ะค่ะ
ก็มาลงตรงนี้แหละ
ค่ะตรงนั้นตอนนั้นทำที่พักให้ช่างอยู่เนาะ
ทำ ทำกระทบ
เอ่อทำกัน
กระต้มตัวนี้อยู่กระทบตัวนี้อยู่
อ่ะใช่ใช่ค่ะ มีที่ ตรงนี้นะคะ
กระทบตัวนี้
ตอนนี้รื้อออกค่ะ
รื้อออก
เมื่อก่อนมีตั้ง
จะให้รื้อตัวนี้ออกแล้วก็มาทำตัวนี้
ที่พักค่ะตรงนี้ค่ะ
มาทำตัวนี้
อ๋อ มาทำตัวนี้ค่ะ
ทำให้ เจ้าปู่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ให้ ให้ให้อยู่เป็น
ให้ปู่ องค์ดำค่ะ
ปู่องค์ดำให้อยู่ตรงนี้เลย
ค่ะค่ะ
ครับผมก็เลยแบบนี้
ค่ะ
ครับมีแค่นี้แหละครับ
ค่ะ นี่คือเอ่อที่จะสร้างให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราอยู่ใหม่นะคะตรงนี้อะค่ะ
ครับ ผมเคยในฝันได้ตรงนี้แหละเพราะว่าให้ให้
ค่ะ ค่ะ
ให้สารให้เจ้ามาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ให้มาให้แกมาอยู่ตรงนี้เหอะ
ค่ะ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ พอจะย้ายเขาจะทำพิธีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะต้องทำพิธีแหละ
ครับทำพิธีบวงสรวงให้แก
พอเสร็จก็จะได้ทำพิธีบวงสรวง
ให้หลวงตาไง
เออ ค่ะ
แค่นี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อคานมากนะคะ อันนี้เป็นความฝันแล้วก็ความจริงนะคะ
ครับ
ค่ะ พ่อคานค่ะ
ครับ
จะมาทำเป็นช่างทำที่นี่ให้ด้วยค่ะ
ผมก็เลยมาทำตัวนี้ให้ตาจรวดช่างตาจรวดไปตามผมมา
ค่ะ ค่ะ
ไปไปทำตัวนี้ให้แกหน่อย
ค่ะ
ให้เราหน่อยว่าจะไป
ค่ะ
ให้ไปเข้าความฝัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เข้าความฝัน
ค่ะ
ของของเราเนี่ยแหละ
ก็ต้องมีบุญสัมพันธ์ค่ะ
ครับ
อ่า องค์ปู่มีบุญสัมพันธ์กับพ่อค่ะ
องค์ปู่องค์ดำครับ
อ่า ช่างจรวดก็เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของศาลเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็
ก็ไปมามาอยู่ตรงนี้แหละแม่
ค่ะ
ครับ
พ่อก็คือเป็นคนมาสร้างมาอะไรด้วย
เจ้า มากวดมาถูมาเช็ดมา
ค่ะ มาทำ
ครับ
อ่าปฏิบัติอยู่ที่นี่
ทำความสะอาด
ค่ะ
ครับ
พ่อเป็นคนมาปฏิบัติอยู่ที่นี่แล้วก็จะมาทำมาร่วมสร้างร่วม
ครับ ครับ
อ่าทำ
ไม่ใช่ว่า มีงานมีการ
ค่ะ
ไม่มีมาไม่มีงานก็มาทำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ นั่นแหละ ท่านก็เห็นเนาะ
ครับ
อ่า พ่อเป็นสายบุญ
ครับ
นะ เป็นสายบุญ
เรามาอยู่ร่วมกันแล้วไง
ค่ะ ก็ได้ร่วมกันเนาะ
ครับ
บุญสัมพันธ์ค่ะ ขอบคุณพ่อคานมากค่ะ
อันนี้แหละ ครับ
ขอบคุณพ่อคานมากค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับแนวทางนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อ่า พ่อคานก็มาล้วง อ่า สามตัวก็ได้นะคะ แปด
สี่ศูนย์แปด
แปด ค่ะ สี่ศูนย์แปด
เก้าห้า
อ้าว พ่อคาน
เก้าห้า
อ่า สองตัวเก้าห้านะคะ
ครับ
สามตัวสี่ศูนย์แปด งวดที่แล้วพ่อคานก็ได้ สี่สอง
สี่สองสองสี่
อ่าสี่สองค่ะ
เท่านั้นแหละ ครับ
อ่า ท้ายลอตเตอรี่นะคะ สองตัวนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ตามมาดูนะคะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราศาลอันนี้ศาล ที่ย้ายออกมาจากในบ้านนะคะ
ครับ
ย้ายออกมาจากในบ้าน
ที่บ้านยางอะไรตรงนี้
ค่ะ อ่าแล้วก็มาไว้ประทับที่นี่เนาะค่ะ ค่ะ ปู่องค์ดำเราก็มาได้มาบวงสรวงมาฉลอง
มงสวงกันเลยครับ
วันแห่ก็ได้ย้ายออกมาจากในบ้านค่ะ ค่ะเมื่อตอนนั้น ย้ายออกมาจากในบ้านค่ะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ อ่าป้าทิพย์ Channel ก็มาถ่ายทำ
ครับ
เมื่อก่อนมาประจำอยู่หลักกิโลก็มาถ่ายประจำนะคะที่นี่ค่ะ
มาทุกงวด
ค่ะมาถ่ายทำปู่องค์ดำ นะคะ ไม่ใช่เพิ่งมานะคะเมื่อก่อนก็มาถ่ายทำบ่อยนะคะมีงานอะไรก็มาค่ะมาถึงกัน
มาทุกงวดครับ
ช่างจรวดก็โทรหาค่ะ อาจารย์ไอ้ก็โทรหาค่ะมาถ่ายทำ ค่ะให้มาทำถ่ายป้าทิพย์ Channel นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอคนละไลค์ละแชร์คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะค่ะ คอมเมนต์เข้ามาด้วยค่ะป้าทิพย์ Channel ช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะ อ่า ป้าทิพย์ Channel ก็เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะคะเดินทางมาจากร้อยเอ็ด ก็มาได้สองคืนแล้วค่ะ เมื่อก่อนก็เดินทางไปกลับไปกลับนะคะเคยพักช่วงหนึ่งอยู่หลักกิโล ค่ะเดินทางไปกลับก็ไปถ่ายอยู่ที่ทางกาฬสินธุ์มั่ง อ่าก็จะไปถ่ายที่เมืองคงโคราชก็ไปเฉยๆไปบ้านนะคะเพราะว่าบ้านอยู่ที่นู่นด้วย เป็นคนสองบ้านนะคะอยู่โคราช ค่ะ เดิมป้าทิพย์ก็คนโคราช ย้ายมาทำงานเกษียณแล้วก็มาเปิดช่อง YouTube นะคะ เดิมก็คือคุณครูทิวดีธรรมสุขนะคะ ค่ะเกษียณแล้วมาทำงาน อ่าเปิดช่อง YouTube นะคะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะไหว้นะคะปู่องค์ดำ นะคะที่ศาลนี้นะคะค่ะป้าทิพย์ขออนุญาตค่ะกราบปู่นะคะ กราบปู่ กับพ่อด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ อันทปริตัญจะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel นะคะขออนุญาตมาถ่ายทำปู่เพราะว่าเคยมาถ่ายทำค่ะ วันนี้ป้าทิพย์ Channel ก็เดินทางมานะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็มาชมขอชมบารมีปู่ต่อนะคะขอให้ เอฟ ซี เข้ามา ดู นะคะเข้ามากดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ภาพ ใต้ข้อ คิดเห็นด้วยนะคะ ขอให้คลิปป้าทิพย์ Channel ได้ เป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะมาขอแนวทางปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะขอให้ ได้ตัวเด็ดๆตามที่พ่อพ่อคานได้ให้เนาะ ค่ะแล้วก็ มีแม่เจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะคะอยู่ตรงนี้ นะคะเคยให้โชคให้ลาภนะคะ เมื่อก่อนป้าทิพย์ Channel ก็มาขอจับปิงปองได้สองตัวเลยค่ะตอนออกอ่าสี่เก้าเก้าสี่ได้จริงๆเลยค่ะตอนนั้น มาขอก็ได้นะคะ ค่ะ สาธุสาธุสาธุ เอฟ ซี ที่เข้ามาก็ขอให้ เอฟ ซี อ่าได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคนนะคะ อ่าได้รางวัลถูกรางวัลนะคะหยิบจับ ลอตเตอรี่แนวทางรัฐบาลนะคะว่าฝากเป็นแนวทางเท่านั้นไม่ใช่ให้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาขอบคุณพ่อคานด้วยนะคะขอบคุณช่างจรวดนะคะขอบคุณทุกทุกท่านที่มาดูแลอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับป้าทิพย์ Channel ก็มานะคะขอติดตามนะคะชมบารมีปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราช อ่าจะมาอยู่บ่อยๆนะคะจะมา
<coughs> มาเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ติดตามเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็แม่ตะเคียนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะป้าทิพย์
จ้าสวัสดี
Channel ก็ขออนุญาตอ่าจบคลิปลงคลิปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลดูดูเลขธูปก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะลงค่ะขออนุญาตค่ะ เลขธูปที่จุดไว้นะคะค่ะ โอ้ เจ็ดแปดสามพี่น้องค่ะค่ะเลขธูปค่ะ เจ็ดแปดสามค่ะ ค่ะเจ็ดแปดสาม นะคะค่ะ ค่ะ นี่คือ บ้านเลขที่ของปู่นะคะ อ่า ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ อ่าเลขที่นะคะ เลขที่สิบเก้าทับสองห้าเมื่อครั้งนั้น นะคะ ออกแล้วออกอีกนะคะ ออกแล้วออกอีกอ่ายี่สิบ อ่าสร้างแล้วก็ย้ายมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ทับแปดทับหกหกนะคะค่ะป้าทิพย์ Channel ก็ได้มาแห่ นะคะ มาถ่ายทำกับคณะนะคะ YouTube หลายช่องนะคะ ช่องใหญ่ช่องเล็กมาด้วยกันนะคะ มาหลายช่อง ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ค่ะ จะได้หมดหนี้หมดสินใครติดหนี้ติดสินได้ทำบุญด้วยกันร่วมกันไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าทิพย์ Channel ขอ อนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ